Buddhism Activity in Bangkok, Thailand.
จัดผ้าไม่สวยไปจัดผ้าใหม่ด้วย เอาอะไรเลยไปพับผ้าเลย
Please subscribe.
SHATU KHANG Channel subscribe.
ชื่ออะไร
Please subscribe my channel.
ชื่ออะไร
หยกครับ
ชื่ออะไร อะไรนะ
ชื่อพัดครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเปาครับ
อืม อายุเท่าไหร่อะอายุเท่าไหร่
อายุสิบครับ
เรียนที่ไหน
เรียนวัดนาค
หืม
วัดนาค
สบายดีไหมกินข้าวยัง
นะครับ
อิ่มไหม
ตัวโตห่มผ้าช่วยพระอาจารย์เขาตัวเล็กนะ ต่อเลยกลุ่มเลยครับ จะได้วุ่นวาย
ชื่ออะไร
ชื่อเต้ครับ
กินข้าวยัง อิ่มยัง อิ่มแล้ว
นั่งนั่งเสร็จแล้วมานั่งจะได้วุ่นวายตัวเล็กอ่ะ
อายุเท่าไหร่
สิบสามครับ
เรียนที่ไหน
วัดกกครับ
อืม
ไปอยู่อาจารย์พูดนะเสร็จแล้วไปนั่งแถวนั่งให้เรียบร้อยไม่วุ่นวาย
ชื่ออะไรนะ วันวัน
ตัวเล็กมานั่งใครเสร็จแล้วตัวเล็กมานั่งครับ ตัวโตไปห่มช่วยพระอาจารย์ เท่นั่งก่อนเพื่อนเลยนะพระหนูนะเท่น่ะโกงนั่งเลยครับ ไม่ต้องไปช่วยเขา ใครห่มให้ ไอ้ไอ้พระอาจารย์ผมให้ไปดูไปมันไม่สวยเลยมันยับยี่เลยนะ อย่างดีๆ
ชื่ออะไร
อโนครับ
ผมนั่งดีผมไม่ต้อง
อายุเท่าไหร่แล้ว
เลิกข้ามไปมา
สิบสามครับ
เรียนที่ไหน
วัดกบครับ
อ่าทานข้าวยัง
กินแล้วครับ
อิ่มไหมอ่ะ
จับก้อนผมสวยๆจับดีๆช่วยพระอาจารย์หน่อย
โอเค สาธุนะ
เฮ้ยหมดแรงหมดแรงดึงหน่อยเป๋ เต้ อืม
ท่านเตือนมาเลย ริวโอก็ช่วยของผ้านี่ ตัวเล็กมานั่งเลยนะครับไปห่มเพียงนั่งเลยครับเดี๋ยวผ้าถูกที่ครับที่ไปมา นั่งห่มครับ ได้ตรงนี้ได้สวยแล้ว ก้อนจับตรงแขนหน่อยนิดนึงอ่าจับตรงแขนนิดนึงสวยหน่อยตั้งใจเลยจะได้ไม่กลางวันที่ดีได้แน่ ไม่มีเวลาเล่นเลย ไม่เจอเลยอ่ะ ไม่ต้อง เสร็จยังเสร็จยัง เสร็จยังลูกหลวงพ่อรอเรานะครับ อ่ะ ลุกขึ้นครับ จัดแถวเรียงตามลำดับไปครับหนึ่งแถวตอน หนึ่งแถวตอนยาวเลยครับตามลำดับครับใครสูงใครต่ำ ใครต่ำสุดมาอยู่เนี่ยอยู่หน้าพระอาจารย์เนี่ย มาต่ำสุดมาเนี่ย มามามา แถวแถวแถวตามสุดไปเข้าแถวดีๆจะได้ดูให้ เข้าแถวดีๆไปดูดีเข้าไปเนี่ยพุ่งตามๆมา สูงๆเขามาถอยไป เอาไปกัน มายืนดีๆไอ้นี่มาเนี่ย ยืนดีๆกูจะได้ดูดีๆมึงก็เสร็จอันมันจะที่อะไรมันอีกโดนไม้กันหรือใช่ไหมพวกนี้เนี่ย ยืนเข้าแถวดีๆไม่ต้องมัดกูจะมัดให้ เอาไปนี่มันอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ไปเอาข้อมูลจากไหนมา อันนี้เอาข้อมูล
ไป
ที่มันขายของออนไลน์มัน
ไป
เยอะๆมันโดน
ดีๆยืนดีๆ ดี
มีเป็นแสนเลยบางทีอย่างเงี้ย
ยืนดีๆพระอาจารย์จะได้ดูได้ เดี๋ยวบอกเลยดูเนี่ย ใกล้ๆกันเลย
เออ
มา ได้ ได้ มานี้อยู่ใกล้ๆกันหน่อยนี้อ่า อ้วนมานี้อ้วนอ่า นี่ก่อนนี่มา เออนี่กับนี่แหละ ยืนดีๆยืนดีๆอ่า ยืนดีๆยืนดีๆนี่ สุดยอดลูกชายผมได้ห้าคะแนนเต็มห้าสิบโอ้ดี โง่จริงๆโง่ โง่จริงๆ เร็วนี่ อ่ะ เดินเป็นแถวห้ามแตกแถวนะครับเดินตามพระอาจารย์มา เป็นแถวนะครับ อย่าพูดนะ ได้
ปวดขี้เหรอจัง
แถวเนี้ย
หรือไม่ก็หนึ่งในสี่